พี่เปียวช่วยหนูเลือกรถได้ปะหนูเลือกไม่ถูกเลยไงแบบ มันสวยทุกคันแล้วมันแบบ F พันก็ถูกใจ คันนึงก็ถูกใจแต่ขาหนูก็ไม่ถึงไงหนูก็อยากแบบได้คนคู่ใจมา ช่วยขับให้หน่อย
อยากได้คู่ใจอยากได้หวานใจ น้องอยากได้คู่อยากได้หวานใจสักคนหนึ่งอะครับมาช่วยเลือกรถให้น้องหน่อยอะครับ
สักคนนึง
คือตอนนี้น้องยังเลือกไม่ถูกเลยอย่าง
มันสวยทุกคันเลยเลือกไม่ถูกเลย
S พันก็คือแบบ ก็อยากขี่
ใช่
แต่หาคนขี่ด้วยไม่ได้
ใช่
ใช่ไหมอืม
ก็อยากจะเป็นคนนั่งซ้อนมั่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออยากเป็นคนนั่งซ้อนบ้าง ใครที่จะแบบ มาขี่รถให้น้องได้บ้างต้องมีสเปคอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
สเปคจริงๆก็ได้หมดนะแต่ว่าถ้า อ่ะได้หมดดีกว่าเอางี้
สเปคได้หมดนะ
ได้หมดดีกว่า
อ่ะหนุ่มๆคนไหนครับคุณมีไลฟ์สไตล์แบบไหนนะฮะ มาช่วยแบบช่วยน้องเขาเลือกรถหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็น S 1000หรือจะเป็น V4 หรือจะเป็น ZX10
<laughs> ใช
R1 CBR ต่างๆเนาะมาช่วยหนูเลือกหน่อยนะ
่ เลือกไม่ถูกเลยตอนเนี้ย
โอเค รู้เรื่องจ้า